โอเคขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็ผม P'Back Gamer กันอีกเช่นเคยฮู้ฮู้ เจอกันในเกม Minecraft กันอีกแล้วโอเค part ที่2โอเควันนี้เราจะมาดูว่าเราจะทำอะไรกันโอเค let's go ไปดูกันเลย EP ที่แล้วโอเคต่อจาก EP ที่แล้วผมได้เล่นนอกรอบไปนิดนึงผมได้ทำการขุด เหมืองไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูเหมืองขออนุญาตย่างสาหร่ายเศษก่อน เอาโอเคครับ นี่ตรงนี้ นี่ไงเหมืองเดี๋ยวผมจะมาทำการขุดต่อแป๊บหนึ่ง ขุดมาตั้งนานไม่เจอเหล็กเลยอ่ะเจอแต่ทองแดง ให้ตายเถอะ ผมต้องการเหล็กมากเลยตอนนี้ผมจะเอาเหล็กไปทำการ ทำ เหล็กมันทำได้หลายอย่างอยู่ ผมคิดไม่ออกกันว่าเอาเหล็กไปทำอะไรตอนนี้ ทำอะไรได้บ้างนะเหล็กชุดเกราะชุดเกราะอัปเกรดอุปกรณ์อะไรพวกนี้ คิดว่ามันดีต่อเรามากๆเอ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ iron ขุดไปหมดเลยแล้วกัน ทองแดงนี่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างผมไม่รู้ไม่เคยใช้มันเลย มันหาง่ายอยู่นะ อ้าวเจอถ่านอีก ทองแดงเหล็กแล้วก็เจอถ่านด้วยโอ้ดวงดีจัด ขุดต่อไป ผมลืมหมดแล้วว่า EP ที่แล้วผมทำอะไรไปบ้างผม ไม่ได้เล่นเลยผมเล่นนอกรอบไปนิดนึงเองนับจากวันนั้น แล้วก็ มาทำคลิปสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวห่างหายไปนานเดี๋ยว Minecraft หายอีก เล่นเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบเราทำเรื่อยๆ <laughs> ทำเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆเลย ผมว่าผมก็ลงมาลึกพอสมควรแล้วนะคือแบบ ไม่จะเจอถ้ำอะไรหน่อยเหรอจะได้ไปต่อง่ายๆแล้วคือแบบ โอ้ยอาจจะนั่นพัง โอ้โหชีวิต โอเคกลับไปข้างบนแป๊บ ขึ้นมาก็มืดพอดีนอนแป๊บ โอเคตื่นเช้ามาเราจะลุยกันต่อเอ้ยเดี๋ยวอะไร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 พอดี แหม ปลุกกันดีๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องมากันสองตัวเลย ตกใจหมดนี่ตี เย้ย ผมไม่ถนัดจริงๆนะผม โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลิ้นพันหมดแล้ว เออ ไม่คิดว่าจะเจออย่างนี้ บ้าเอ้ยแม่งต้อนรับตอนเช้าเลยตื่นมาปุ๊บเจอเลย มันมา2ตัว โอ้โหรูเบลเลอร์เลย โอเคตอนนี้ผมมีความคิดว่าอยากจะอ้าว อีลุงขายของคุณลุงขายของลุง มีอะไรบ้างมีอะไรขายบ้างครับลุง ผมขอดูของหน่อยนะลุงนะ โอ้ แต่ละอย่าง อะไรครับเนี่ยเอ้ยอะไรนี่ต้นไม้ใหม่เหรอ มีอัปเดตใหม่ครับผมไม่ค่อยไม่ได้รู้อะไรเลยว่าอัปเดตอะไรบ้าง แต่ลุงครับมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนอกจากต้นไม้ต้นนั้นและผมไม่มีตังค์ด้วย งั้นผมขอเชือกแล้วกันนะลุงนะ เชือกลุงหายตัว ถูกทำลายใส่ผมอ่ะ นี่ตายซะ ตายเรียบร้อย แล้ว ก็เอง2ตัว ไม่มีเจ้าของยังไม่มาเดี๋ยวผมรับเลี้ยงเองนะ ไปอยู่กับไอ้2ตัวนู้นเลย ไอ้2ตัวนู้นเองเจ้านายเองก็โดนเหมือนกันนั่นแหละได้เชือกมา จะสะอึกกินข้าวมา จะสะอึก โอเค นี่กันนะลูกนะ แกผูกไว้นี่แล้วมีคนมาต้อนรับด้วย นอนได้ไหมอ่ะนอนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไม่เอาตัวนี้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  ไม่เอาไม่เอาผมไม่เป็นคนที่ไม่ชอบผีเด็กมากมัน วิ่งเร็วแล้วตีแรงแล้วมันก็แบบตีลำบากยังไงก็ไม่รู้มันไวไปหมด ไวไปหมดเลยโอเคเอาหายไปไหนละ ผมคิดเองหรือเปล่าว่า Minecraft ในโทรศัพท์นี่แบบ ใน Minecraft PE มันยังไงอะ มัน respawn ง่ายไปนะแบบพอเราไม่สนใจมันก็ respawn ไปเลย เราก็นอนก่อนแล้วกันนะ โอเคผมต่ออย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าผมมีความคิดที่แบบว่า ตอนนี้มีความคิดว่าจะทำบ้านก็เลยแบบ นะต้องการสิ่งที่ผมต้องการนี่คือ หินสีดำที่มันอยู่ข้างใต้โอเค ผมต้องการมันมากผมอยากจะขุดลงไปข้างล่างเพื่อเอาหินนั้นนี่แผนที่นี่โอเค สำรวจไปแล้วจุดที่ผมวงให้โอเคมันจะเป็นซากประตูครับ ซากประตู ซากประตูแบบ มันไม่มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่า ไม่หรือผมหากล่องไม่เจอหรือกล่องมันฝังลงไปในดินหรือยังไงแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะ ก็นั่นแหละครับเรามาทำหน้าที่ก่อนเราจะหาหิน มาสร้างบ้าน นั่นคือ EP นี้ผมจะวางแผนไว้อย่างนั้น ก็คือก่อนจะจบ part จะต้องได้บ้านสักหลังหนึ่งอะ จะได้มีที่ซุกหัวนอนสักทีไม่ต้องนอนใต้ต้นไม้อยู่ แล้ว เราจะทำการ craft pickaxe เยอะๆเลยโอเคเราจะลงไปข้างล่างกัน โอเคเรา craft pickaxe ได้แล้วเราก็จะไปแบบว่า ขุดเหมืองอีกต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ ผมจะทำอะไรนะ เดี๋ยวคิดแป๊บนะ เราจะทำประตูใช่ประตูอยู่ตรงไหนอะผมหาประตูไม่เจอ ผมหาประตูไม่เจอว่ะ ไม่ใช่ นี่ไงประตูโอ้โห อยู่โหมดนี้นี่เอง ครับมาเลยเพื่อนแล้วก็ มันได้มา3บานอะเราก็จะวางประตูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเค ผมไม่ชินนะกับไอ เนี่ยไอจุด ข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ไอจุดตรงหน้าจอตัวบวกตรงหน้าจอมัน เล่นยากอะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน รู้สึกว่าผมเจอสิ่งที่ผมต้องการแล้ว นี่ไงไอหินเนี่ยไอ มันเป็นหินอะไรอะเกนิกอะมันหรือ blackstone ไม่ใช่ ถ้ามันเอาไป craft ได้นะเอาไป craft เป็นหินอื่นได้อะแบบ เดี๋ยวเสียงคุ้นๆมันเสียงเหมือนเกมคาร์บอย นอกจอผมเนี่ยไม่รู้ใครกำลังปั่นคาร์บอยหรือ โอเค น่าเราจะขุดไปเยอะๆเลยนะครับเราจะได้สร้างบ้านสักที อยู่ลึกเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ นี่เลย โห มันค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ แข็งเวอร์นี่แหละโดนระเบิดก็ไม่ตายเฮ้ยโดนระเบิดก็ไม่พังบ้าน โอเคเราขึ้นมาพบแสงตะวันกันบ้างแล้วก็แตงโมโตแล้ว ผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วก็ไอ้นั้นไอ้ตัวนั้นไอ้ไม่เกี่ยว พวกเองออกมานี่ อย่าแน่จริงอย่าหลบไอ้ที่ร่มดิวะออกมา แล้วเองใส่หมวกเอาดอกหมวกมาดิ เอาหมวกไว้โอ้ร้อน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  อย่าใส่หมวกอย่าใส่หมวกใส่หมวกอะไรใส่หมวก แล้วก็ skeleton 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 creeper ด้วย ผมจะตายกับมันอีกไหมเนี่ย หนึ่งทีตีหนึ่งทีอีกทีเดียวอีกทีเดียว อืออือ นึกว่าจะโดนระเบิดแล้วเฮ้ยตายแล้วสเกล สเกล สเกลไม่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 โอ้ โอ้ เรียบร้อยเล่นมาตั้ง10 วันแม่งไม่ตายกูมาตายวันที่11โอ้โหแล้วฆ่ากูเสร็จแล้วมึงก็ respawn หายไปด้วยนะโอ้โหชาติชั่วมากเลย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เหลือไว้แค่กระดูก <laughs> โอ้โห มันฆ่าผมเสร็จแล้วมันฆ่าตัวตายตามหรือเปล่าวะนั่นโอ้โหสุดยอด โอเคได้เลิกการสร้างบ้านสักที เราจะทำการสร้างบ้านกันตรงนี้แล้วครับเราก็วางมาเลย ขั้นแรกเราต้อง ผมมี คิดในหัวไว้แล้วว่าจะสร้างบ้านเป็นยังไง ไม่ต้องใหญ่เวอร์ครับเอาแค่แบบ พอประมาณครับมีพื้นที่ใช้สอยพอสมควร เอาสัก10 ชั้น <laughs> 10 ชั้น ตายห่าซะก่อน น่าหินนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมันนะหินนี้ มันสวยดี ใครชอบไม่ชอบไม่รู้ผมชอบผมเอาหินนี้แหละ สำหรับพื้นที่ที่ เขียวอย่างนี้มันเด่นดีสีดำผมชอบสีดำอยู่แล้ว ตรงนี้ด้วยเราจะ ไม่ต้องวัดอะไรครับคือแบบวางๆเลยครับเดี๋ยวมันก็สวย สนใจทำไมวางๆไปเดี๋ยวมันก็สวย อย่าว่าอะไรเยอะเลยนะผมเป็นคนที่สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งแม่งแล้วหินคงหมดด้วย ชีวิตชาวเขา เย้ยโอเค ผมต้องลงไปขุดเพิ่มหรือเปล่าวะ เรียบร้อย ฐานมา ผมไม่มีแล้วอ่ะหินหมดเลยอ่ะ โอเคครับ โอ้ต้องไปลงไปขุดใหม่ด้วย โอเคผมลงไปขุดหินแป๊บครับแล้วกลับเจอกันใหม่ กลับมาแล้วโอเคจากการที่ลงไปขุด น้ำมันควร ขึ้นมาคราฟซะ ครับ หนึ่งครั้งแล้วเราก็จะคราฟอีกครั้งหนึ่งโอเค เราก็จะคราฟอีกครั้งหนึ่งเราก็ หมดแล้วมั้งแค่นี้แหละโอเคคราฟผิดแม่งเดี๋ยวคราฟคนละลายไปอีก ลายนี้แหละ สวยแล้วสวยแล้ว ต่อเลยครับวางเสา สูงๆหน่อยเดี๋ยวมันอึดอัดหายใจไม่ออก เดี๋ยวตอนตัดต่อผมจะเร่งความเร็วคลิปให้แล้วกันนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะนานเลย มันนานจริง มันต้องมาวางอะผม สร้างไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เราจะทำการพรวนดินต่อ โอเคเราจะพรวนดินแป๊บนึงนะพรวนดินแป๊บนึงนะคน คลิปนี้อาจจะแบบเห็นผมเร่งความเร็วคลิปบ่อยคนหน่อยนะแบบว่า มันค่อนข้างที่จะกินเวลาครับการสร้างบ้านหรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่ากันนะแต่ว่าผมจะพยายามตัดออกให้น้อยที่สุดแล้วกัน จะได้ มีอะไรดูบ้างไม่ใช่ว่าเอะอะก็ตัดเอะอะก็ตัดออกตัดออกตัดออกหมดเรา ถึงมันจะเป็นการเร่งคลิปแต่มันก็ยังมีให้ดูไง ใช่ไหม ตอนนี้ผมมีความคิดในหัวอยู่ว่าอยากจะ ทำพื้นให้มันเป็นแบบตารางหมากรุก สลับขาวดำขาวดำไม่ของเต็ม แบบว่ามันสลับขาวดำไง น่าจะสวยน่าดูเลยนะใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะสวยแหละแล้วเอาจริงโต๊ะคราฟมีอยู่นี้เราไปคราฟตรงทำไมวะ ขี้ลืมไปแล้วกู โอเคเราจะทำการ วางตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะเป็นประตู แล้วก็จะสลับ ขาวดำ นี่อย่างนี้เราจะวางเป็น ซี่เป็นซี่อย่างนี้ เราก็จะวางสีขาวไปด้วย สลับเป็นตารางหมากรุก ไงพี่สวยอยู่นะสวยอยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใช่ไหม ผมว่าค่อนข้างสวยนะอย่างนี้ ถ้าเกิดแบบบ้านสีดำแล้วก็แบบพื้นดำไปด้วยมันก็แบบแปลกๆใช่ไหมล่ะ เราก็ หาสีทรงสีสันให้กับบ้านหน่อย เอาจริงนะครับผมสร้างบ้านไม่สวยเลยอย่าว่ากันนะ ก็แบบเอา ถูๆไถๆไปก่อนนะ ชั่วคราวชั่วคราวสักวันผมจะไปฝึกสร้างบ้านให้มันหลังให้มันสวยกว่านี้อ่ะ ไง ไงอย่างนี้แบบนี้วางไป เรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ไม่ <laughs> ต้องรีบเล่นอยู่คนเดียวโอ้โห ไง ปับปับ ปับปับปับ ปาบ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 วางไป นี่ เดี๋ยวมันก็สวยเนี่ย การสร้างบ้านต้องมีอะไรมากครับวางไปครับเดี๋ยวมันก็สวยเองใช่ไหม ตอนนี้เราต้องไปนอนก่อนแต่ว่า งั้นโดนแดกหัวแน่เลย โอเคเรามาวางกันให้เสร็จดีกว่า แล้วเราก็วางป้าบป้าบโอเคเรียบร้อยเป็นตารางหมากรุกแล้ว อีสวยอยู่นะดูดีอยู่นะ ใช่ไหม กูถามใครไหมเนี่ย สวยแหละ สวยไม่สวยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ <laughs> อยากให้สวยอยากให้ทำสวยกว่านี้ก็บอกได้นะผมจะพยายามแล้วกัน เราจะ วางตรงนี้หน่อย หน้าต่าง โอเคเราไปเอาหน้าต่างมาแล้วนี่ไงผมไปแอบเผาไว้ ค่อนข้างที่จะดูดีอยู่ วางป้าบป้าบไว้ หน้าต่างมันใส่อย่างนี้นี่ monster มองเห็นเราไหมจากนอกบ้าน ไม่หมดเนี่ย หมด <laughs> คราฟมาแบบ ไม่ได้เยอะเลยแล้ว แต่ monster มันมองเห็นไหมจากข้างนอกอะหน้าต่างอะ หลอนเลยนะแบบว่ามองเห็นเราอะ วางไปครับวางไป น่าจะพอนะครับไม่น่าจะขาดอะไรแล้ว นี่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  เหลือประตูเอ้ยครับมาแล้วนี่ไง ลืมได้ไงง่า เรียบร้อย เสร็จแล้วบ้าน มืดมืดชิบหายเลย <laughs> ไม่ได้ปักท็อปไม่ได้ปักไฟ เราจะปักตรงนี้ไปก่อนนะครับโอเค2ป้าบตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้อีก1 2ป้าบแล้วก็ปักตรงนี้อีก1ป้าบ แล้วก็ ตรงนี้อีก1ป้าบป่ะตรงนี้ด้วย เดี๋ยวปีเกิดอู้สะอึกอีกแล้ว กิน มันสะอึกมันจะสะอึกตลอดเลย มันจะสะอึกตลอดเลยโอเค หายใจลำบากมากเลยกินเยอะไปหน่อย ขอโทษทีนะครับ นี่ไงเรา ได้เวลาแล้วมั้งเนี่ยบ้านเสร็จแล้วได้เวลา จบคลิปแล้วมั้งเหนื่อยมาก <laughs> ได้บ้านแล้วหนึ่งหลัง สุดยอด ว้าว เก่งจังเลยทำไมเราเก่งงี้ โอเคก็จบกันไปนะครับกับ Minecraft EP 2วันนี้ก็ สมควรเหตุสมควร <laughs> เหตุสมควรเลยก็ พอสมควรแล้วครับ ก็แบบได้เวลาแล้วนะ นี่ครับในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เราได้บ้านหนึ่งหลัง แล้วก็กับพระอาทิตย์ที่ใกล้จะตก โอเค ถือว่าสวยอยู่นะสำหรับผมนะ ผมพอใจในแบบนี้แล้ว คือสวยไม่สวยไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ <laughs> แล้วทำไมข้าวผมเป็นอย่างนั้นนะ อย่าตามให้ได้เลย โอเคครับ หากชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็น เราจะทำอะไรไม่ใช่เป็นตัวอะไรที่ติดอีกแล้วอัด RV อะไรอย่างนี้ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเราก็ มาดูกัน โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย